สำหรับวันนี้นะครับวันไหว้ครูของโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยศิลปากรมัธยมศึกษาของเรานะครับครูก็รู้สึกยินดีมากๆที่นักเรียนนะครับได้ เคารพนะครับแล้วก็ได้ระลึกถึงพระคุณของครูนะครับซึ่งครูก็ ขอบคุณนักเรียนทุกคนเช่นเดียวกันนะครับขอให้นักเรียนเจริญเจริญมีความสุขนะครับ
สวัสดีครับ อาจารย์กฤษณะลำทะแยงนะครับหรืออาจารย์ปอเนาะจากกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยครับ สาธิตแห่งมศิลป์จึงเป็นถิ่น เพาะเมล็ดผล ผิกล้าสร้างค่าคน ครูเติมต่อแต่กอใบ เนื่องในวันไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2566 นะครับ สิ่งที่ครูได้รับคือพวงมาลัยพวงน้อยๆดาวเรืองพวงใหญ่ๆนะครับ หลากหลายพวงในวันนี้ นี่คือเหล่าเมล็ดนะครับ ที่ออกไป แตกหน่อนะครับ แตกใบแล้วกลับมาโรงเรียนแห่งนี้ สิ่งที่ครูภูมิใจมากที่สุดของการเป็นครูที่โรงเรียนสาธิตแห่งนี้คือได้เห็นลูกศิษย์เก่งกว่าครู ได้เห็นลูกศิษย์เจริญก้าวหน้ากว่าครู แล้วก็ได้เห็นลูกศิษย์นะครับ ประสบความสำเร็จนั่นคือสิ่งที่ลูกศิษย์กลับมาบอกว่าหนูทำได้ เพราะครูเป็นส่วนเล็กๆ ที่ช่วยเติมต่อให้หนูได้เจริญงอกงามในสังคม โดยการใช้ปัญญาแก้ปัญหาเพื่อพัฒนาชีวิตและสังคมนะครับ ขอให้ทุกคนใช้ ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็อยู่กับสังคมได้อย่างสบายใจนะครับ
สวัสดีครับอาจารย์เสกสรรสุขเสนาครับ สังคมศึกษานะครับผมเมื่อถามเกี่ยวกับความรู้สึกเนาะหรือว่าความคิดเห็นเกี่ยวกับกิจกรรมวันไหว้ครูใช่ไหมครับก็นึกอยู่ 2 กิจกรรมหลักๆเลยนะครับผมกิจกรรมแรกเนี่ยก็เป็นกิจกรรมที่โอ้โหสำคัญมากถือว่าเป็นหัวใจของกิจกรรมนี้ก็คือการระลึกถึงพระคุณของครูตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันถูกต้องไหมครับผม กิจกรรมที่2นะฮะก็จะเป็นกิจกรรมที่เราได้ใช้ ฝีมือนะครับประณีตวิจิตรบรรจงของเราหรือความคิดสร้างสรรค์ของเรานะครับในการทำพานไหว้ครูนะครับเป็นการระดมความคิดฝึกการทำงานเป็นทีมนะครับก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ดีครับฝึกอะไรหลายๆอย่างให้กับเด็กไทยครับผม
ว่าในเรื่องวันไหว้ครูฮะมันก็ปฏิบัติต่อกันมายาวนานเนาะเพราะสมัยก่อนการให้ความรู้มันก็เป็นแบบต้องไปถึงบ้านคนเนาะแล้วก็ต้องทุ่มกายถวายชีวิตเพื่อจะให้ใช่ไหมครับฉะนั้นเนี่ยการไหว้ครูก็เป็นเหมือนการบอกว่าเราพร้อมจะรับความรู้ แต่ในปัจจุบันเนี่ยก็อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าโลกมันก็หมุนมาศตวรรษที่ 21 แล้วเนาะฉะนั้นในมุมมองของครูนะครับการไหว้ครูก็เป็นเหมือนกับการเริ่มต้นภาคการศึกษาใหม่ครับฉะนั้นการที่มีอะไรค้างคาใจกับอาจารย์เมื่อปีที่แล้ว แล้วก็ต้องการกำลังใจเพื่อจะเริ่มต้นใหม่ ก็เป็นเหมือนกับวันดีๆที่ได้เริ่มต้นใหม่ด้วยกันนะครับ ทั้งครูและนักเรียนนะครับ ฉะนั้นเรียกว่าสันติภาพระหว่างครูและนักเรียนจะดีที่สุดนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดี
ดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการจัดงานวันครู วันนี้นะคะ จัดงานดีมากๆเลยค่ะ และขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ อันยอง
ก็สำหรับครูนะครับ งานไหว้ครูมันก็เป็นสิ่งที่เด็กๆเนาะมีความตั้งใจที่จะ มอบสิ่งดีๆ เป็นความปรารถนาดีต่อกันนะครับ ฝั่งครูเองก็คงจะมองว่าเอ้ยมันคือการส่งกลับในความปรารถนาดีต่อเด็กๆทุกคนนะครับ ก็ในงานไหว้ครูของทุกปีมันก็จะเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราในฐานะที่เรามีความผูกพันในแบบที่ว่าในสังคมไทยนะครับ ที่ครูกับศิษย์เนี่ยก็เป็นคนที่แลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับ ต่างคนก็ต่างเป็นครูของกันและกันดังนั้นเนี่ยไอการที่เรามีกิจกรรมนี้ก็เป็นเรื่องที่ดี แล้วก็ เป็นกำลังใจให้เด็กๆนะครับ ในการจะทำงานและอย่างความพิเศษของโรงเรียนเราอ่ะกิจกรรมไหว้ครูมันคือการเปลี่ยนผ่านจากการทำงานของสภานักเรียนแต่ละรุ่นเนาะ วันนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้น อาจจะเป็นจุดที่มันแบบสภาชุดเก่าอาจจะสิ้นสุดหน้าที่การทำงาน แต่เป็นพี่เลี้ยงที่ดีให้น้อง แล้วก็น้องก็ได้เริ่มต้นในการทำงานในวันนี้ มันก็มี hidden agenda ของมัน แล้วก็ทำให้งานมันสำเร็จนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนให้เด็กๆทุกคนนะครับ มีความ happy มีความสุขนะฮะ แล้วก็ คิดอะไรก็ต้องลงมือทำ แล้วก็จะสำเร็จครับ
ก็สำหรับนะครับพิธีไหว้ครูนะครับในปีนี้นะครับครูนะครับหรืออาจารย์กาแลนะก็เห็นนะถึงความตั้งใจของนักเรียนนะครับ ทุกคนเลยนะแล้วก็รวมถึงนักเรียนที่เป็นสภานักเรียนนะครับ ในปีนี้จัดงานนะครับช่วยเหลือโรงเรียนได้ดีมากนะครับทำให้พิธีไหว้ครูนะครับเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ มีความศักดิ์สิทธิ์นะครับ มีความพร้อมเพรียงกันของนักเรียนนะครับแล้วก็นะคุณครูก็ประทับใจนะครับที่นะปีนี้นะครับนักเรียนน่ารักมากนะครับพานไหว้ครูนะคุณครูก็เห็นนะครับว่ามีการทำช่วยเหลือกันดีนะครับ มีการวางแผนนะจนพานของแต่ละห้องแต่ละชั้นปีเนี่ยนะครับทำออกมาได้อย่างสวยงามนะครับน่าชมเชยเลยนะครับนะแล้วก็ ครูกาแลเองนะครับก็ขออวยพรนะให้นักเรียนโรงเรียนสาธิตทุกคนนะครับนะตั้งแต่ระดับม.1 ถึงม.6 นะครับก็ขอให้ทุกคนที่เรียนที่นี่นะเป็นเด็กดีเด็กน่ารักนะครับ แล้วก็ขอให้นำความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะครับที่ได้จากโรงเรียนสาธิตนะครับไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับในภายภาคหน้าม.ต้นก็ขอให้เรียนม.ปลายได้อย่างสำเร็จในแผนการเรียนที่สมหวังนะครับ ส่วนม.ปลายนะครับในระดับชั้นม.6 นะครับ ก็ขอให้นำความรู้ที่ได้นะครับ อาจจะเป็นจากม.1 เลยนะครับ หรือว่าจากม.ปลายที่ได้เข้ามาเนี่ยนะครับนำความรู้ที่ได้ประสบการณ์ที่ได้ไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยในสาขาที่ตัวเองหวังได้สำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้ทุกๆคนนะครับ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับเป็นคนดีของสังคมนะครับเป็นคนดีของประเทศชาติสืบไปครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออาจารย์สิรินภากิจกลนำชัยนะคะ หรือว่าอาจารย์ตุ๊กตานะคะสำหรับความรู้สึกที่มีต่อวันครูก็คือค่อนข้างจะมีความสุขมากๆเลยค่ะ ที่ได้เห็นลูกศิษย์นะคะ โดยเฉพาะทั้งศิษย์ในปัจจุบันแล้วก็ศิษย์เก่านะคะ สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกกับนักเรียนทุกๆคนก็คือว่าขอให้นักเรียนนะคะ ประสบผลสำเร็จในชีวิตมีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามา ขอให้ทางเดินนะคะ ทุกๆช่วงชีวิตนั้นมีแต่ความสงบสุขค่ะ แล้วก็สิ่งหนึ่งเลยก็คือในฐานะที่เป็นครูนะคะ ก็จะพยายามพัฒนาตนเองตลอดไปนะคะ แล้วก็จะพยายามปรับตัวนะคะ ให้เข้ากับทุกยุคทุกสมัย ขอบคุณมากค่ะ
พี่บอกเลยว่าอาจารย์ดุดาวนี่ตึงมาก
สนุกหน่อยใจหน่อยใจ